ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพอเนาะธุระทุกอย่าง
ยังให้เขาเสียค่าคิวอีกกว่ามึง
ที่
1,100
ที่
ก็เลยรับคิวสองคือเก่า
คิวสอง
เออ อยู่หาข้างเอาเลย
เออ แล้วก็หักอีกเด้ป่ะเนี่ยค่าบำรุงบำริ่งฮะ
500
ค่านั่นค่านี่
หักอีก500พออีก500จะไป
อ่ะครับทุกคนครับ อ่ะว่าสิไปงานพระเอกอะบ่ได้ไปครับพอซารี ว่าแต่แล้วธุระฮะบ่ทัน ทางเจ้าภาพบอกว่างานเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อเพิ่นว่า ก็เลยไปทันงานเพิ่นครับเพิ่นก็เฮ็ดธุระเพิ่นฮอดแต่แล้ว ที่แรกก็ว่าสิไป รถน้ำเพิ่นนั่นแหละครับไปนำกันเมื่อกี้ก็ไปนำกันแต่เขาไปเฮ็ดธุระ ปรากฏว่าคนมา เฮ็ด สงเคราะห์เนาะนี่ก็ ฌาปนกิจสงเคราะห์เนาะ หลายนะครับ หาดคิวอันดับที่2ไอ้เนี่ย ก็เพิ่งมาแต่แล้วนะครับ ว่าทั้ง งานแต่งทั้งผุนก็เลยว่าเรียบเขาเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ไปน้ำส้มก็ประมาณ100กว่าโลนะครับ100กว่าโลก็เลยว่าเอ้าสั่นกะ บ่ไปกันฮะ แต่บ่เป็นหยังครับผมกะ จังว่ากันอีกทีนึงนะเดี๋ยวขับรถตามเพิ่นไปครับ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังกะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ขออนุญาตถ่ายเพิ่นหนึ่งมื้อฮะ ก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพเนาะ ทีแรกก็ว่าสิไปนำเพิ่นนั่นแหละครับผมให้เพิ่นอาศัยรถเพิ่นไป นะรถผมจอดไว้ปั๊มน้ำมันนะฮะ ปรากฏว่าโอ้ยนะ คนหลายหลาย มา ฌาปนกิจสงเคราะห์นะ วัดตะแล้วนะก็ประมาณ11โมงนะ ก็เลยไปหัน อ่ะบ่เป็นหยังครับผม นะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ เพิ่นสิไปย้อมผมเพิ่นว่า มีคนทวงเพิ่นหลาย ก็เบิ่งครับว่าเป็นจังไดก็ได้ เสียดายอยู่บ่ได้พกยาย้อมผมมานำนะครับ เอาไว้บ้านหมดนะ ของผมนี่ยี่ห้อดี ใส่เนี่ยโอ้ได้เป็นเดือน2เดือน3เดือนครับ ยาย้อมผมก็ได้ อยู่บ้านนะครับ <laughs> คันบ่อยู่คันเอามานำนี่สิย้อมผมนั่นจิดอกนะ เอานำเพิ่นไปให้เขาครับบัดนี้มื้อนี้ขอที่ซอยหอยตามเพิ่นมื้อนึง นะฮะ กะบ่แน่บ่แลงอาจจะเดินทางเข้ากรุงเทพครับเพราะว่า แผนไว้ก็คือว่านี่แหละครับผมบ่ได้ไปทั้ง ลำปางนำเขาเจ้าเพราะว่าทั้ง ทิดอ๋อทั้งกัปตันบ่ได้ไปนำเพิ่นเพราะว่าสกายเลือกตั้งแล้วนะครับ ถ้าเลือกตั้งก่อน เลือกตั้งแล้วก็จังวางแผนงานใหม่ว่าสิไป เฮ็ดข่าวทางใดก็ได้นะครับมื้อนี้ก็ เลยมานี่ก่อนนะครับ จังว่ากันเนาะ กะมื้อนี้วันที่12นะครับ พอมื้อนี้กับมื้ออื่นครับเดินทางเข้ากรุงเทพ ทางเข้ากรุงเทพ14เลือกตั้งนะครับ ไปเรียกอยู่ปทุมธานีฮะ
เรือนเวียนไปผิดครา
กระซ้ำกรุงเทพเนาะอยู่ปริมณฑลเนาะ
ก่อนเคยลื่นรมบัดนี้เศร้าตรมเสียแล้วอีสาน
เลือกตั้งแล้วก็จัง ว่ากัน
ใจทุกวัน อดีตก่อนนั้นบ่หวนคืนมา
นี่ครับบรรยากาศครับผม
ผมคิดของเราอยู่ตลอด
เอ้ายอมผมแล้วเหรอครับ
ครับ
ยัง
อ๋อยอม <laughs> โอ้กินข้าวแล้วก็เนาะเอาดิ้เอา
เดี๋ยวกินข้าวแล้วครับ โอ ขอบคุณครับขอบคุณว้าโตน้ำปะนะเจ้าเนี่ยน้ำมะตูม น้ำมะตูม
ฮะน้ำมะตูมครับ
ครับ
เออ
ครับอันนี้คือน้ำปะนะ โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ขออนุญาตทำนี้ก่อน
มัน มาตั้งหลายหลาย
นะ
ยังมาตั้งหลาย
บ่เป็น งานอยู่ในวัดดอกครับผมเดี๋ยวนี้อยู่บ้านอยู่เนี่ย
มันบ่แม่น เอาลงข้างล่าง
ครับ
เอาลงข้างล่าง
พี่
เออ
เอาลงก็ลงสิ
เอาลง
ลงแล้ว
ลงคลิปกันครับ
เฮ็ดจังได